ทนายนิด้าเผยเหตุผลทำไมต้องฟ้องนก อุษณีย์ทั้งที่ขอโทษจั๊กจั่นไปแล้วค่ะ ทนายนิด้าเผยเหตุผลเน้นๆ ทำไมต้องฟ้องนก อุษณีย์ทั้งที่ขอโทษจั๊กจั่นไปแล้วถึง สาม ครั้ง ทั้งโทรหาไลน์ขอโทษ ไปออกรายการก็ขอโทษแล้ว แต่ดูเหมือนเรื่องดราม่าครั้งนี้จะไม่ได้จบง่ายแบบที่คิดไว้สำหรับดาราสาวนก อุษณีย์หลังเป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้เรื่องราวโลกสองใบของจั๊กจั่น อคัมย์สิริและว่าที่เจ้าบ่าวเควัฒนากลายเป็นเรื่องบานปลายจากการปล่อยแชทคนที่ชื่อตาล แต่งานนี้เจอฟ้องดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ ล่าสุดนะคะ ทนายนิด้าได้ออกมาไขข้อข้องใจในคลับเฮาส์ถึงเหตุผลที่ฟ้องนก อุษณีย์ทั้งที่ขอโทษถึง สาม ครั้ง แต่ไม่จบบอกไว้ว่าคนที่ฟ้องนกนั้นไม่ใช่จั๊กจั่นแต่เป็นคุณเค เพราะได้รับความเสียหายชัดเจนจากเรื่องดังกล่าว ส่วนโพสต์และสัมภาษณ์ขอโทษที่ออกมา ไม่รู้ว่านกทำเพื่ออะไร แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว และการขอโทษดังกล่าวก็ดูเหมือนไม่ได้อะไรจริงจัง บอกแค่ว่าขอโทษแล้วกัน เหมือนเป็นการขอโทษเพื่อ save ตัวเอง ไม่ใช่การเยียวยาที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นศาลก็ดูออกนะว่าคุณสำนึกผิดจริงหรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณถูกดำเนินคดี ตอนนี้คนทั้งประเทศรู้กันหมดว่าเรื่องของตาลไม่มีอยู่จริง เป็นการโกหกขึ้นมา ทางด้านนกก็ไม่ลบโพสต์ออก ยังโลกสวยอยู่ ก็ต้องไปดูว่านกจะยังโลกสวยหน้าศาลหรือเปล่าเพราะเหยื่อที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะคุณเคที่เป็นนักธุรกิจจะต้องมีภาพลักษณ์ที่คนไว้ใจ เชื่อใจ นับถือ แต่กลายเป็นภาพลักษณ์ของคุณเคที่ดูเป็นคนปลิ้นปล้อน และความผิดมันสำเร็จไปแล้ว ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว และขาดการเยียวยา ทั้งที่มีโอกาสมากมาย สุดท้ายก็จำเป็นต้องฟ้องค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ